สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้จัดทรงย้ายแหนบช่วงล่างไล่ทรงหาทรงนะครับก็มาที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีได้ครับเพราะว่าผมมี ของเล่นใหม่นะครับมา ให้บริการลูกค้าครับถ้าเกิดว่าใช้ดีนะครับผมถึงจะซื้อนะอันนี้ก็เซ็นเข้าไว้นะครับเซ็นเข้าไว้ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะเซ็นเข้าไว้ลองทดลองใช้ก่อนผมก็เลยมีไอเดียว่าโปรโมชั่นทดลองครับอยากจะดัดแหนบนะครับเป็นการโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้านะปกติเนี่ยดัดแหนบของเราเนี่ยจะเป็นดัดแบบว่าดัดแบบใช้แรงมือนะแต่วันเนี้ยมีเครื่องรีดปลาหมึก <laughs> มีเครื่องรีดปลาหมึกนะพูดเล่นนะรีดแหนบนะครับ มีทั้งสองตัวเลยดัดมือไม่นวลแล้วก็มีดัดอัตโนมัติก็คือเครื่องรีดแท่นรีดตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าหน้าร้านปกติอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแต่วันนี้โปรโมชั่นให้แค่ยี่สิบคันนะ ดัดแหนบแก้ทรงหาทรงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแหนบกระดานเป็นคลื่นเป็นทะเลมาเลยนะลงทะเลมาหาก้องล้อซิ่งชลบุรีเดี๋ยวจะมีเครื่องนะแบบนี้รีดอัตโนมัติแบบนี้นะครับค่าบริการปกติ หนึ่งพัน คิดแค่ห้าร้อยบาทจำกัดแค่ยี่สิบคันเท่านั้นฝากไว้ด้วยครับเสาร์อาทิตย์นี้ยังมีคิวครับสำรองมาเลยครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปดนะสำรองคิวมาได้เลยนะส่วนใครนะครับบอกว่ารถกระด้างกระเด้าอย่างเงี้ยเข้ามาแก้ได้ครับห้าร้อยบาทเท่านั้นครับฝากไว้ด้วยนะจากราคาปกติ หนึ่งพัน บาทเหลือแค่ห้าร้อยบาทนะยี่สิบคันเท่านั้นฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ